5 สิ่งที่คนสำเร็จทำทุกเช้าแต่คนทั่วไปไม่เคยรู้ ก่อนจะไปรับฟังผมฝากทุกคนช่วยกด subscribe และกดไลค์ให้ช่องของผมขอให้ร่ำรวย ถ้าพร้อมแล้วเริ่มกันเลย ทุกเช้าที่เราตื่นขึ้นมา เรามักจะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาก่อนสิ่งอื่นใดเลื่อนดูโซเชียลอ่านข่าวที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายกินข้าวไปแบบเร่งรีบแล้ว ก็รีบออกจากบ้านเพราะกลัวจะไปสายนี่คือภาพที่คุ้นตาของคนทั่วไปหลายล้านคนทั่วโลก แต่คุณเคยสงสัยไหมว่าแล้วคนที่ประสบความสำเร็จ เขาทำอะไรกันในช่วงเวลาเช้า เพราะเชื่อหรือไม่ว่าความสำเร็จไม่ได้เริ่มต้นตอนที่คุณเข้าออฟฟิศหรือเริ่มทำงานในตอน9 โมงเช้าแต่มันเริ่มตั้งแต่คุณลืมตาตื่นนอน เลยต่างหาก คุณอาจเคยได้ยินชื่อของบุคคลอย่างอีลอน มัสก์ โอปราห์ วินฟรี ทิม คุก หรือโทนี่ ร็อบบิน พวกเขาล้วนมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันนั่นคือกิจวัตรยามเช้าที่มีเป้าหมาย กิจวัตรในตอนเช้าไม่ใช่เรื่องเล็กๆ มันคือ จุดเริ่มต้นของพลัง ที่จะกำหนดว่าทั้งวันของคุณจะออกมาแบบไหนจะเครียดหรือสงบจะเร่งรีบ หรือมีประสิทธิภาพจะเป็นวันธรรมดาหรือเป็นวันที่คุณได้เข้าใกล้เป้าหมายในชีวิตอีกก้าว คนทั่วไปอาจไม่รู้ แต่คนที่ประสบความสำเร็จจำนวนมากให้ความสำคัญกับ เวลาในตอนเช้า มากกว่าสิ่งอื่นใด เพราะมันคือเวลาที่จิตใจยังใสสะอาดสมองยังสดใหม่ และร่างกายยังพร้อมที่จะรับพลังใหม่ ในคลิปนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับ 5 สิ่งที่คนสำเร็จทำในทุกเช้า แต่คนทั่วไปไม่เคยรู้ ซึ่งถ้าคุณนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ แม้เพียงข้อเดียวก็อาจเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเริ่มกันที่ข้อแรกเลยครับ ข้อที่ 1 เขาให้เวลากับตัวเองก่อนให้เวลากับโลก หนึ่งในสิ่งที่คนสำเร็จมักทำเป็นอันดับแรกหลังตื่นนอนคือ การให้เวลากับตัวเอง ก่อนที่จะเช็คโทรศัพท์ก่อนจะตอบอีเมลก่อนจะให้ความสนใจกับเสียงรบกวนจากโลกภายนอก เพราะพวกเขารู้ดีว่า เวลาเงียบๆในตอนเช้าคือสมบัติล้ำค่ามันคือเวลาที่พวกเขาสามารถทบทวนเป้าหมาย ตั้งจิตและเติมพลังใจให้กับตัวเอง บางคนอาจเลือกนั่งสมาธิเพียง 10 นาที บางคนอาจเขียนบันทึก เพื่อขอบคุณสิ่งดีๆ ที่มีในชีวิตบางคนอาจแค่นั่งเงียบๆกับความคิดของตัวเองโดยไม่แตะโทรศัพท์เลย การให้เวลากับตัวเองในช่วงเช้าไม่ใช่เรื่องไร้สาระแต่มันคือการ ตั้งศูนย์กลางของชีวิต ก่อนที่จะโดนโลกภายนอกดึงความสนใจไปตลอดทั้งวัน ลองคิดดูสิว่าถ้าคุณตื่นมาแล้ว เปิดมือถือทันทีคุณจะเริ่มวันใหม่ ด้วยอะไร ข่าวร้าย โพสต์ดราม่า ข้อความจากเจ้านาย พวกนี้ไม่ได้เติมพลังเลย มีแต่จะดึงคุณให้เหนื่อยตั้งแต่เช้า ในทางกลับกันถ้าคุณให้เวลาแค่ 10 นาทีอยู่กับตัวเองในความเงียบสิ่งนี้ จะช่วยให้จิตใจสงบลดความเครียดและเปิดรับไอเดียใหม่ๆ ยังมีประสิทธิภาพ ไม่ต้องใช้เวลาเยอะแค่เปลี่ยนลำดับความสำคัญในตอนเช้าก็เปลี่ยนทั้งวันของคุณได้แล้ว ข้อที่ 2 เขาออกกำลังกาย เพื่อปลุกพลังชีวิตไม่ใช่แค่เพื่อหุ่นดี ในขณะที่คนทั่วไปยังงัวเงียลากสังขารลุกจากเตียงหรือแม้แต่บางคนยังคงนอนกลิ้งไปมาอยู่บนที่นอนคนที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่มักจะเคลื่อนไหวร่างกาย ตั้งแต่ช่วงเช้าตรู่ แต่มันไม่ใช่แค่การออกกำลังกายเพื่อหุ่นดีหรือสุขภาพเท่านั้น มันคือพิธีกรรมที่พวกเขาใช้ในการปลุกพลังชีวิตทุกเช้า คุณอาจคิดว่า การจะประสบความสำเร็จต้องนั่งวางแผน นั่งประชุมหรืออ่านหนังสือถูกครับ แต่นั่นคือขั้นตอนหลังจากที่พลังในตัวพร้อมแล้ว และอะไรคือสิ่งที่ช่วยเปิดสวิตช์พลังงานทั้งร่างกายและจิตใจได้ดีที่สุด คำตอบคือ การขยับตัว มีงานวิจัยทางประสาทวิทยาจำนวนมากที่ยืนยันว่าการออกกำลังกายในตอนเช้า เช่นการเดินเร็วโยคะวิ่งจ็อกกิ้ง หรือแม้แต่แค่การยืดเหยียดเบาๆจะช่วยกระตุ้นสารโดพามีนเซโรโทนิน และเอนดอร์ฟิน ซึ่งทั้งหมดนี้คือสารแห่งความสุขความมั่นใจ และความตื่นตัวทางสมอง คุณรู้ไหมว่า CEO ของ Apple อย่างทิมคุกมัก เริ่มวันใหม่ ตอนตี 4และออกกำลังกายก่อนเริ่มทำงานทุกวัน หรืออย่างมิเชลโอบามาสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งที่มีวินัยมากที่สุดคนหนึ่งในโลกเธอจะตื่นตี 4.30 เพื่อเข้ายิม เพราะเธอบอกว่ามันทำให้ฉันรู้สึกว่าฉันสามารถควบคุมวันของฉันได้ ประเด็นสำคัญไม่ใช่ว่าคุณต้องตื่นตี 4หรือต้องวิ่งมาราธอนแต่คือ คุณให้ร่างกายได้ขยับได้หายใจและได้ปลุกพลังชีวิต ก่อนจะเผชิญกับโลกที่เต็มไปด้วยความเครียด หลายคนตื่นมาแล้วรู้สึกเหนื่อยหมดแรงเบื่อชีวิตทั้งที่ยังไม่ได้เริ่มทำอะไรเลยนั่น เพราะพวกเขาไม่ได้เปิดระบบพลังงานในร่างกายอย่างถูกวิธี ลองเปรียบเทียบกับรถยนต์ดูสิถ้าคุณสตาร์ทเครื่องยนต์ โดยไม่วอร์มเลยมันก็อาจจะกระตุกวิ่งไม่เต็มที่ แต่ถ้าคุณวอร์มเครื่องอย่างดีเติมน้ำมันให้เต็มและกดคันเร่งด้วยความมั่นใจรถคันนั้น ก็พร้อมจะพาคุณไปได้ไกลเท่าที่คุณต้องการ ออกกำลังกายตอนเช้าก็เหมือนกัน มันคือการวอร์มเครื่องชีวิตเป็นการเปิดประตูให้พลังงานใหม่ไหลเข้ามาในตัวคุณ และเมื่อคุณเริ่มต้นวันด้วยพลังคุณจะรู้สึกว่า ทั้งวันของคุณมีพลังมีโฟกัส และมีสมาธิมากกว่าที่เคย บางคนอาจจะบอกว่าไม่มีเวลา แต่ในความจริงคือคุณไม่จำเป็นต้องมีเวลามากขอแค่ 10-20 นาทีแค่วิดพื้นยืดเส้นเต้นเบาๆกับเพลงโปรด หรือเดินรอบบ้านสัก 2-3 รอบมันก็เปลี่ยนความรู้สึกได้อย่างสิ้นเชิง อย่าลืมว่าชีวิตที่ยิ่งใหญ่เริ่มต้นจากพลังเล็กๆในตอนเช้า และถ้าคุณอยากเปลี่ยนชีวิตลองเริ่มที่การขยับตัวก่อนเป็นอันดับแรก ข้อที่ 3 เขาจัดระเบียบความคิดก่อนจะจัดการสิ่งอื่นในชีวิต ถ้าร่างกายคือเครื่องยนต์จิตใจก็คือพวงมาลัยที่จะกำหนดทิศทางของชีวิตและสิ่งที่คนสำเร็จทำในทุกเช้าก็คือ การจัดระเบียบความคิดของตัวเองให้พร้อมรับมือกับทุกสิ่งที่รออยู่ข้างหน้า คุณเคยรู้สึกไหมว่าวันทั้งวันผ่านไปเร็วมากแต่กลับรู้สึกว่า ยังไม่ได้ทำอะไรที่มีความหมายเลย อีเมลเข้ามารัวๆงานยิบย่อยรุมเร้าสมาธิหายไปตลอดเวลาแล้ว ตอนเย็นก็จบด้วยคำว่าเหนื่อยแต่ไม่มีผลงาน เหตุผลหลักคือคุณไม่ได้วางกรอบความคิดไว้ตั้งแต่ต้นวัน คนทั่วไปมักปล่อยให้โลกภายนอกกำหนดว่าพวกเขาจะคิดอะไรทำอะไรและรู้สึกอย่างไร แต่คนที่ประสบความสำเร็จกลับ เริ่มต้นวันด้วยการตั้งเจตนาหรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า intentional thinking พวกเขาใช้เวลาไม่กี่นาทีในตอนเช้าเพื่อตอบคำถามง่ายๆว่า วันนี้ฉันต้องการโฟกัสกับอะไร งานไหนสำคัญที่สุด ฉันอยากรู้สึกแบบไหนในวันนี้ ถ้าเกิดเรื่องแย่ฉันจะรับมือด้วยท่าทีแบบไหน นี่คือวิธีการเตรียมจิตใจแบบคนที่ควบคุมชีวิตตัวเองอย่างแท้จริง บางคนใช้สมุดโน้ตเพื่อเขียนสิ่งที่ต้องทำออกมาเป็นข้อ ฮ่าฮ่า บางคนเขียน3เป้าหมายหลักของวันลงไปบนกระดาษ บางคนใช้วิธีจินตนาการภาพตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดและถามว่า ฉันต้องคิดแบบไหนถึงจะเป็นคนนั้นได้ การจัดระเบียบความคิดไม่ใช่การคิดมาก แต่มันคือการเลือกคิด เฉพาะสิ่งที่มีคุณค่า ลองนึกภาพว่าจิตใจของคุณคือโต๊ะทำงานถ้าเช้าเช้าคุณไม่เคลียร์โต๊ะก่อน คุณจะเอาอะไรใหม่ๆ มาวางได้อย่างไร ไฟล์เก่างานค้างความคิดลบๆที่เหลือจากเมื่อวานยังวางอยู่เต็มโต๊ะมันยากมากที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ยังมีพลัง แต่ถ้าคุณเคลียร์โต๊ะในใจให้โล่ง คุณจะสามารถจัดวางเป้าหมายจัดลำดับความสำคัญ และพร้อมรับมือกับสิ่งไม่คาดฝันได้ดีกว่าคนอื่นหลายเท่า บุคคลระดับโลกหลายคนใช้เวลาในตอนเช้าเพียง 5-15 นาทีเพื่อวางแผนล่วงหน้า เช่น บิล เกตใช้วิธีบันทึกและวิเคราะห์ความคิดรายวัน โทนี่ ร็อบบินทำสิ่งที่เรียกว่า priming คือการจดจำสิ่งที่ดีและวางเป้าหมายระยะสั้น หรือแม้แต่นักกีฬาระดับโลกหลายคนก็จะนั่งเงียบๆเพื่อจินตนาการภาพความสำเร็จของตนก่อนลงสนามจริง เพราะพวกเขารู้ว่าถ้าคุณไม่กำหนดทิศทางความคิดของตัวเองโลกภายนอกจะกำหนดมันแทนคุณ คุณอาจโดนข่าวลบทำให้หมดแรงตั้งแต่เช้า คุณอาจปล่อยให้เสียงบ่นจากคนอื่นทำให้คุณหงุดหงิด หรือคุณอาจวุ่นวายกับเรื่องเล็กๆจนลืมไปเลยว่าวันนี้คุณอยากจะเป็นใคร ดังนั้นก่อนที่คุณจะเปิดมือถือเปิดอีเมล หรือไปเผชิญกับความวุ่นวายของโลก ให้เวลาสั้นๆกับตัวเองเพื่อจัดระเบียบความคิดให้ชัด เพราะความคิดที่ชัดจะนำไปสู่การกระทำที่เฉียบคมและชีวิตที่มีทิศทาง และนั่นแหละคือเหตุผลที่คนสำเร็จเริ่มต้นเช้าด้วย สมาธิที่แน่นมากกว่างานที่รีบ ข้อที่ 4 เขาอ่านเพื่อเติมเชื้อเพลิงความคิดก่อนออกเดินทาง ในขณะที่หลายคนเริ่มต้นเช้าด้วยกาแฟคนสำเร็จส่วนใหญ่กลับเริ่มต้นด้วย หนังสือ เพราะพวกเขารู้ว่าไม่มีอะไรปลุกความคิดและเติมเชื้อเพลิงให้สมองได้ดีไปกว่าการอ่าน มันอาจไม่ใช่การอ่านนานเป็นชั่วโมงแต่มันคือการเลือกเสพเนื้อหาที่มีคุณค่า ที่จะปรับทัศนคติเติมแรงบันดาลใจหรือเปิดโลกทัศน์ใหม่ๆ ให้กับจิตใจ ลองคิดง่ายๆ รถยนต์ต้องเติมน้ำมัน สมองก็ต้องเติมเชื้อเพลิงทางปัญญา และการอ่านคือหนึ่งในแหล่งเชื้อเพลิงที่ดีที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยมี วอร์เรน บัฟเฟตต์มหาเศรษฐีผู้โด่งดังเคยกล่าวไว้ว่า The more you learn, the more you earn. ยิ่งคุณเรียนรู้มากเท่าไหร่คุณก็จะมีค่ามากขึ้นเท่านั้น และคุณรู้หรือไม่ว่าเขาใช้เวลามากถึง 80% ของวันไปกับการอ่าน แม้กระทั่งตอนเช้าเขายังใช้เวลาหลายสิบนาทีอ่านบทความข่าวเศรษฐกิจ หรือบทวิเคราะห์เพื่อให้สมองของเขาได้อัปเดตภาพรวมโลก ก่อนจะลงมือทำการตัดสินใจทางธุรกิจ แต่คุณไม่จำเป็นต้องอ่านนานขนาดนั้น คนสำเร็จหลายคนเพียงแค่อ่านบทความสั้นๆหนังสือ 2-3 หน้าหรือฟังหนังสือเสียงในขณะออกกำลังกาย โรบินชามาผู้เขียน The 5 AM Club บอกไว้ว่า ชัยชนะในชีวิตเริ่มจากชัยชนะในเช้า และไม่มีอะไรทรงพลังไปกว่าการอ่านสิ่งที่สร้างแรงบันดาลใจในยามเช้า เขาแนะนำให้ใช้เวลาอย่างน้อย 20 นาทีในตอนเช้าอ่านหนังสือเกี่ยวกับการเติบโต ไม่ว่าจะเป็นด้านจิตใจความคิดหรือทักษะชีวิต เพราะมันจะเปลี่ยนโหมดของคุณจากผู้รอดชีวิตไปเป็นผู้เติบโต คนทั่วไปมักจะบอกว่าไม่มีเวลาอ่านหนังสือ แต่คำถามที่ควรถามกลับคือคุณไม่มีเวลาอ่านจริงๆ หรือแค่ยังไม่ให้ความสำคัญกับมัน หนังสือดีๆหนึ่งเล่มอาจเปลี่ยนมุมมองคุณไปตลอดชีวิต ประโยคหนึ่งประโยคที่คุณเจอในยามเช้าอาจกลายเป็นแรงขับเคลื่อนที่เปลี่ยนทั้งวันของคุณให้มีคุณภาพ หรือเนื้อหาสั้นๆที่คุณอ่านใน 5 นาที อาจช่วยคุณตัดสินใจครั้งใหญ่ได้อย่างชาญฉลาด ลองนึกภาพแบบนี้ คนที่ตื่นมาแล้วอ่านข้อความด่าทอในโซเชียล versus คนที่ตื่นมาแล้วอ่านบทความดีๆหรือประโยคปลุกใจจากนักเขียนที่เขานับถือใครจะเริ่มวันได้ดีกว่ากัน มันไม่ใช่เรื่องปริมาณแต่มันคือทิศทางของพลังงาน การอ่านในตอนเช้าไม่ได้ทำให้คุณฉลาดในทันทีแต่มันจะค่อยๆก่อร่างความคิดสะสม ทัศนคติ และบ่มเพาะวิสัยทัศน์แบบคนที่ประสบความสำเร็จ เหมือนกับการสะสมเหรียญในกระปุกวันละนิดแต่พอเวลาผ่านไปมันจะกลายเป็นความมั่งคั่งทางปัญญา คุณจะเริ่มมองโลกด้วยมุมมองที่ลึกขึ้น เข้าใจคนอื่นมากขึ้น และมีเหตุผลมากขึ้นในการตัดสินใจทุกอย่างในชีวิต และทั้งหมดนี้เริ่มจากการหยิบหนังสือขึ้นมาเพียงวันละไม่กี่นาทีเท่านั้น ข้อที่ 5 เขาขอบคุณชีวิตก่อนจะขออะไรจากมัน ในขณะที่ผู้คนจำนวนมากเริ่มต้นวันใหม่ ด้วยคำถามว่า วันนี้ฉันจะได้อะไรจะมีโชคไหม หรือจะเจอเรื่องแย่อีกหรือเปล่า คนที่ประสบความสำเร็จกลับเริ่มต้นวันด้วยคำพูดที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิง พวกเขาเริ่มต้นวันใหม่ด้วยคำว่า ขอบคุณ ฟังดูเรียบง่ายใช่ไหม แต่เบื้องหลังคำคำนี้คือพลังทางจิตวิทยาที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้คนมาแล้วนับไม่ถ้วน การรู้จักขอบคุณในสิ่งที่เรามีคือการตั้งฐานชีวิตให้มั่นคง เป็นการยืนอยู่บนรากฐานของความสุขไม่ใช่ความขาด มันคือการตื่นมาแล้วมองเห็นสิ่งที่ดี ก่อนที่โลกภายนอกจะมาสะกิดให้เห็นสิ่งที่ขาด คนสำเร็จจำนวนมากมีสิ่งหนึ่งเหมือนกันคือ พวกเขามีสมุดขอบคุณ หรือ RITUAL แห่งความกตัญญูที่พวกเขาทำเป็นประจำทุกเช้า บางคนเขียนว่า ขอบคุณที่ตื่นมาแล้วยังหายใจ บางคนขอบคุณครอบครัวสุขภาพโอกาส หรือแม้แต่ปัญหาที่ยังมีให้เรียนรู้ บางคนแค่หลับตาสูดลมหายใจเข้าแล้วพูดในใจว่า ขอบคุณที่วันนี้ฉันยังมีโอกาสได้ลองใหม่อีกครั้ง นี่ไม่ใช่แค่เรื่องจิตวิทยาแต่งานวิจัยมากมาย จากมหาวิทยาลัยฮาวาดาและสแตนฟอร์ดยืนยันว่า คนที่ฝึกความกตัญญูในตอนเช้า มีแนวโน้มจะสุขภาพจิตดีขึ้น มีความมั่นใจสูงขึ้น และตัดสินใจแม่นยำขึ้น เพราะสมองของเราจะกรองข้อมูลตาม อารมณ์ที่เราเริ่มต้นวัน ถ้าเราตื่นมาด้วยความกังวลสมองจะหาสิ่งที่ผิดพลาด แต่ถ้าเราตื่นมาด้วยความรู้สึกขอบคุณสมองจะเริ่มมองหาสิ่งดีๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทั้งวัน และนั่นแหละคือพลังที่คนธรรมดามองข้ามแต่คนสำเร็จยึดถือ คุณเคยสังเกตไหมว่าคนที่ร่ำรวยไม่ใช่แค่เพราะเขามีเงิน แต่เขามองเห็นความมั่งคั่งในสิ่งเล็กๆตั้งแต่ก่อนเขารวยจริงด้วยซ้ำ คนที่มีความสุขไม่ใช่เพราะเขาไม่มีปัญหา แต่เพราะเขาเลือกมองเห็นของขวัญที่ซ่อนอยู่ในความทุกข์ การขอบคุณในสิ่งที่มีไม่ได้ทำให้คุณหยุดเติบโต แต่มันทำให้คุณเติบโตจากพื้นฐานที่มั่นคง ไม่ใช่จากความกลัวไม่ใช่จากการเปรียบเทียบไม่ใช่จากความรู้สึกว่าตัวเองยังไม่พอ คุณไม่จำเป็นต้องมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบ แต่คุณสามารถมีมุมมองที่สวยงามกับชีวิตที่คุณมีอยู่ตอนนี้ และนี่คือความลับที่คนทั่วไปไม่รู้ แต่คนที่ประสบความสำเร็จรู้ดีว่า คนที่รู้จักขอบคุณในสิ่งเล็กๆมักได้รับสิ่งใหญ่ๆมาโดยไม่รู้ตัว คนที่มองโลกในแง่ดีจะสร้างโลกที่ดีขึ้นรอบตัวได้เสมอ บทสรุปที่อยากฝากไว้ 5 อย่างที่คนสำเร็จทำทุกเช้าไม่ได้เป็นเพราะเขามีเวลา แต่เพราะเขาเลือกใช้เวลาอย่างตั้งใจ พวกเขาตื่นขึ้นมาด้วยพลังไม่ใช่เพราะโชคดี พวกเขาขยับร่างกายเพื่อเติมพลังชีวิตไม่ใช่แค่ลดพุง พวกเขาเคลียร์หัวเพื่อโฟกัสไม่ใช่แค่แก้ปัญหา พวกเขาอ่านเพื่อเติบโตไม่ใช่แค่มีความรู้ และที่สำคัญที่สุดพวกเขารู้จักขอบคุณก่อนจะขออะไรจากชีวิต ถ้าคุณเริ่มต้นวันใหม่ด้วย5อย่างนี้แม้เพียงนิดเดียวในแต่ละวัน คุณจะพบว่าชีวิตคุณค่อยๆเปลี่ยนไปโดยไม่ต้องฝืน คุณจะไม่รู้สึกว่าฉันต้องพยายามเป็นเหมือนเขา แต่จะรู้สึกว่าฉันดีขึ้นในแบบของฉันทุกวัน และเมื่อวันนั้นมาถึง คุณจะภูมิใจที่ได้เริ่มต้น และดีใจที่คุณไม่รอให้ชีวิตพร้อมก่อน แต่คุณเลือกลงมือก่อน แล้วค่อยๆสร้างชีวิตที่คุณภูมิใจด้วยตัวเอง